เหมือนแลก
หินด้วยเหรอวะ
มี
ใช่เหรอ
หินแบบแลกเลย
ตีคิวเหรอ
เออ
เอาเรื่อง ทำไงให้ FiveM ลื่น อัพคอม เพราะว่าผมทำมาแล้ว อัพคอมครับ แคนดี้อยู่นี่ไงแคนดี้อยู่นี่
ภาพแต่ตอนนี้เราชูไปตอนไหนวะ
ไม่รู้ว่าจำไม่ได้บอกแจ็คกี้ไอ้นี่เลยก็ได้นะ ตายไปแล้วไม่มีสิทธิ์ ไออ่าคนถ่ายรูปเหรอเออว่ะใครถ่ายรูป
นั่งอยู่ที่พื้นก็เท่นะเว้ย ทุกคนอ่ะแบบนั่งเป็นสามเหลี่ยมติดกับรถอ่ะ ไอจิมเรานั่งตรงนี้ดิ
นั่งไงวะชิดที่แชร์ปะ
ไอปอมมานั่งตรงนั้นแหละแล้วเหยียบมาไอจิมเหยียบขึ้นหน้ามาหน่อย ไอจิมเหยียบขึ้นมาอีก มึงชื่อจิมเหรอ
แป๊บนึงเดี๋ยวขยับไปไหน
เหยียบขึ้นมาข้างหน้าอีกเหยียบขึ้นมาข้างหน้า
อีกป่ะ
อีกอีกมาอีกอีก
เนี่ยทำไมมันกวนตีนอย่างวะเนี่ย
แล้วนั่ง มึงนั่งเฮียอะไรของมึง
เฮียอะไรของมึงวะจิมมี่ มึงเป็นอะไรเนี่ยมึงแหกขาขนาดนี้เนี่ยถามจริง
เมื่อกูนั่งกันไหนอะ
นั่งกับพื้นน่ะ
เฮ้ย มันเข้ารถไปเลยอะ
จิมมี่มึงนั่ง
ไอ้เพชรมึงมึงมึงทำยังไงวะถ่ายแบบนั้นอะมึงบอกกูได้ป่ะที่เสกตัวละครมาเดี๋ยวกูไปถ่ายให้ก็ได้
มันถ่ายยากอะดิมันต้องเซตตัวละครนู่นนี่นั่นอีก มันเป็นล้างเครื่องไปแล้ว
แบบเดียวกับลุงไก่เลยเหรอ
ใช่ ประมาณนั้นอะ
แล้วมันก็เสกตัวละครมาเองทีละตัวนะ
แต่มีใครเหลืออยู่ปะ นี่ไงนิลินนี่ไงนี่ไง
ถ้านั่งมันอันไหนเนี่ย
เอายืนเอาดีกว่า
ท่าอะไรมึง
เออยังอยู่ยังอยู่แป๊บนึงแป๊บนึง
ท่าอะไรมึงคะ
นิกกี้อะไรอ่ะ
ไม่รู้อันนี้แค่หาท่านั่งไม่เจอ
เอายืนยืนเอาดีกว่าจี
กูเห็นหน้านิลินหนุ่มปะ
เออกูก็เห็นหนุ่ม
โอ้โหตอนดึก
หน้าแมนสุด
ปอมยกมือชี้นิ้วหน่อย
หน้าแมนสุดๆอ่ะ
มันไม่น่าหายอ่ะตอนดึกอ่ะ
ห้าวีห้าสิบปะทะห้าสิบใช่อยู่
นั่งไหนอ่ะนั่งข้างล่างเหรอ
นั่นดินั่งไงดีวะ
ตอนกูยังเป็นตัวเก่าอยู่เลยมึงดูดิ ไอ้เปิร์ดโลกก่อน
ที่เต็ม
เอ้กูกูไม่ใส่แว่นด้วยเหรอวะรอบนั้นน่ะ
โอ้โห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 โอ้โห
เป็นไฟๆโอ้ยเยี่ยมหมดกันเลยไก่ปื้มอ่ะ
คิดถึงสุดๆคิดถึงสุด
แคนดี้อ่ะ
ไอ้เปิร์ดใส่หน้ากาก
แค่สองรูปอ่ะพี่
แคนดี้อยู่นี่แคนดี้อยู่นี่ยืนอยู่นู่นไงก็รอถ่ายอีกเซตหนึ่งเปล่า
เพชรบัง
เท่อะ
มึงมากองอะไรฝั่งกูด่ะ
ยืนพิงเหรอยืนพิงมันไม่เท่เลยนั่งพิงอ่ะเออมึงก็บังคนอื่นเขาไปทั่วเลยเพชรดีจริงๆดีจริง
ๆไม่ได้บังสักหน่อยนะ
มินยอนได้แล้วครับมินยอนได้สนับ
นั่งเข่าอ่ะนั่งเข่าข้างไง
เสียงนิกกี้มันดังจังวะ
นี่มึงนั่งบนเข่ากูเลยเหรอนิกกี้
ดังมากเลยเหรอ นี่ก็ปรับ
ดูมันนั่ง
มันปรับไม่ลงไงอ่ะแป๊บนึงนะ
ไว้แชทไง
เดี๋ยวให้เขาเปลี่ยนสภาพอากาศให้แป๊บ
เจอได้เจอกันยังเจอยังเจอแต่แค่แต่แค่ไม่ได้นี่แหละครับไม่ได้ไม่ได้ใช้แก๊งค์สเตอร์แล้วครับ
ไม่ได้เบียดมันทำไมล่ะ
เด็กกาแฟสตาร์บัคก่อน
คิดถึงเจแฟงตอนนี้ดันอาใช่ครับดันอา
สวัสดีค่ะวันนี้ละ
ไอ้นิกกี้มึงนั่งดีๆนะไอ้เหี้ย
พี่ในเรน
ที่ไม่รู้ว่าท่าอะไรดี
ท่านั้นแหละนิกกี้เท่เท่ท่านั้นแหละท่านั้นแหละ
ใช่หน้าแมนมากเลย
แล้วใครเป็นคนถ่ายอ่ะ
น่าจะมีสีเขียวกับสีเหลือง
ใครเป็นคนถ่ายอ่ะ
พระเจ้าไม่มาต้องถ่ายเองแล้วล่ะ
ตอนแรกว่าจะให้เสกตัวแบบจีมา
ใช่เดี๋ยวเราเขาเปลี่ยนสภาพอากาศให้ก่อนพี่เปลี่ยนเป็นปะ
ใครมีปิโตบ้างตอนเนี้ย
ทำอะไรไม่เป็นเลย
มีครับ
ขอหน่อยเดี๋ยวเลขหกแปดหกแปด
หนึ่งหนึ่งสี่เอาด้วยคน
จะให้ไอ้ซิมปืนนอนต่อหน้าเราแบบนี้จริงเหรอวะ
มีอันเดียวดิ
เออดีแล้วดีแล้ว
เออนอนไป
ตอนหน้ามันแก่ดิ
ใครมีปิดโตไหม
ไม่นี่อ่ะ
ใส่หน้ากาก
ให้น้องเพชรหน่อยน้องเพชรหิว
เพชรได้ยังเพชรยังไม่ได้ครับเพชรกำลังเพชรรอตีอยู่ครับ
ไอ้เหี้ยโคพอเขาใส่ไปลิ้นให้ก็เสือกไม่เข้ามาไอ้สัตว์
เลี้ยงลูกเลี้ยงลูก
เลี้ยงลูกอยู่
ไว้เลยแล้วเดี๋ยวพอจะถ่ายเราค่อยถอด
เออ
ครับ
ไอ้เพชรมึงบังกูนิดนึงนะ
ได้ยินไหมได้ยินไหม
เออไม่บังออกไม่บังออก
แต่มันก็มือเออกอดอกเออ
เออ
เมื่อกี้ลดเสียงตัวเองแล้วหายยัง
แป๊บนึงรอทวิตหายก่อน
จบยังพี่ยังไม่จบครับวันนี้ยังไม่จบ
ถอดไหมเนี่ยหน้ากากเนี่ย
พี่พี่มองใครนะ
อ่ะ
ไอเพชรยกมือ
ไอเพชรยกมือ
คุณพี่นานี่เลยลองไปร้านทำผมไหมแล้วก็ลอง
เออ
เปลี่ยน
ไอเพชรต้องโดดก่อนรอบนึงอ่ะ
น่าดูที่ตาจีดูที่ตาคน
ไอ้ปื้มมึงจะใส่หน้ากากถ่ายเหรอ
เจ๊แฟงไปไหนเจ๊แฟงมันตายถาวรไปแล้วครับ
ผมเล่นๆนะแล้วมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ
เดี๋ยวมา
ช่างแม่งเข้ากับสีรถ
เออ
รักแก๊งสเตอร์ทุกคนโอ้รักคนดูทุกคนเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยเพชรมึงจะนิ่ง
แก๊งสเตอร์ทุกคนก็รักคนดูทุกคนเหมือนกัน
นิ่งแล้ว
เสร็จแล้ว
แก๊งสเตอร์ของเรา
มา
อ่ะต้องนี่ละ
เออนิรินไปไหนอ่ะ
เขารถไปโน่นไปแล้ว
เขาไปไหนแล้ววะ
ไปพูดแล้ว
ตอนนี้รินผมดำก็เลยจะไปเปลี่ยนสีผม
อ๋อ ผมดำ ตกลงเรื่องจบยังไม่จบครับน้าให้เอาต่อเรื่อย
เลื่อนเลื่อนเอาเลื่อนสกอร์เมาส์
ๆคิดถึงแฟง <laughs> ร้องเสียงไก่ขันหน่อยโอ๊ยปวดหัว
วางอย่างนั้น
ลืมไปเลยว่าเจ๊ตาย
แล้ว
ฟาร์ม
บอกแล้วฟาร์มให้เต็มที่ไม่ต้องห่วง
มึงจะเดินตามรอยมินยอนกับพี่ดอยแล้วกันอ่ะ สองคนนี้ทั้งผัวทั้งเมียเลยครับเดินตามรอยกันเลย
อ้าวแล้วคนอื่นอ่ะ
ไม่แวะอะไรสักอย่าง
ลากยาว
รอนิลินนะ
ไอ้ปื้มมึงยกมืออีกแล้ว
แสงประมาณไหนกำลังดีมั้ยประมาณนี้ปะ
หายยัง
ไม่หายมึงก็ชี้นิ้วดิ
อีเจ๊มึงนี่นะ
เบิร์ดมึงทำอะไรอะนอน
พวกหนูมารีรอถ่ายอีกเซตหนึ่งครับเพราะว่าเซตนี้มันจะเป็นเซตที่แบบว่าตัวละครที่เปลี่ยนไม่ได้ครับ เซตนี้จะเป็นตัวละครที่เปลี่ยนไม่ได้ ปู story มาสามสี่วันจะตัดจบมันง่ายไปใช่ครับ ระวังแจ็คกี้ลืมชุบโอ้ยผมไม่รู้ว่าแจ็คกี้จะลืมหรือเปล่าผมมอบหมายหน้าที่ให้แจ็คกี้ไปแล้ว <laughs> บอกว่าฝากหน่อย ขอบคุณสิบดาวจากคุณธีรพงศ์ครับขอบคุณมากๆครับ
โซนโซน
เจแฟงเล่นอยู่ไหมถามถามเลยถามอีเจแฟงได้เลยว่าเล่นอยู่หรือเปล่า หนูมารี stream ครับหนูมารี stream แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ stream อยู่หรือเปล่านะครับ
เอาภาพไปให้ช่างช่างแต่งภาพให้หน่อยเดี๋ยวเอาสวยๆอะ ลงสีหน่อย
นิลินน่าจะทำผมอยู่ แต่งหน้าทำผมอยู่
ก่อนถ่ายรูปก่อน
มึงบอกไอ้สิบพื้นออกไปทำผมด้วยแหละ
เออ หัวนี่ยุ่งเลย
อาร์ จี บี ชิบหาย
มันจะไม่เป็นสีเดิมอ่ะเด็
ใครเห็นเป็นสีชมพูมั่ง เปิดอะ
อืม อ๋อ
ชอบท่านี้อะ
stream หนูมารีชื่ออะไรผมไม่ทราบเหมือนกันผมจำไม่ได้ครับใครมีก็ฝาก ฝากฝากให้หน่อยละกันนะครับเพราะว่าคนในแก๊งคนในแก๊งให้ได้ครับคนในแก๊งให้ได้
เหมือนแก๊งกูมีรถคันเดียวแย่งกันขี่อ่ะ
อืมพูดอย่างนั้นสิโอ้
ให้ก่อนรถถังมาเลยป่ะ ไอ้เหี้ย
ขอช่องเจแฟงเมื่อกี้ไงซันนี่ไงช่องเจแฟง คงคิดถึงแย่ใช่ครับเจอตัวละครตัวเองเป็นซอมบี้แบบคิดถึงตายเลยอะคิดถึงตายจริงๆอะ นิกกี้ stream นิกกี้ไม่น่าจะ stream นะครับ นิกกี้ตอนนี้น้องยังไม่พร้อม stream ครับ เออใส่สูทดำรวมกับจานอังคารเหรอโอ้โหโคตรเท่อย่างนั้นอะ เราจะได้เห็นแน่นอนครับ
โอ้
เราจะได้เห็น
แล้วนั้นน่ะ แสงมันแสบตาจังวะเห็นไหมมันแสบมากเลยอะ
รวมจันทร์อังคารอ่ะรอดูครับรอดูรอดูรอดู
ต้องรอดูขอไอจี
ของเมื่อกี้น่าจะสวย
ใช่
กินข้าวใหม่คงเข้าไม่ได้ละ
คิดถึงมาคีแน่เลย <laughs> ขอบคุณสี่สิบห้าดาวจากพี่เล็กครับ ขอบคุณมากๆครับสวัสดีแก๊งสเตอร์ของเราสวัสดีครับ ดูบ่อยๆโนหนึ่ง <laughs> รอนิลิน รอนิลินอย่างเดียวเลยตอนเนี้ยหนูมารีค่ายฟ้านี่แหละครับหนูมารีค่ายฟ้า รอนิลินคนเดียวเลยอันเนี้ย ไม่รอใครละรอนิลินเลย ไอ้ช่างตรงนู้นมันใครวะไอ้พีทเหรอ
โอลี่
อ๋อนึกว่าไอ้พีท
ไอ้นิกกี้มึงจับอะไรของพาชีอ่ะ
ครับ
จริงมึงดูดิไอ้นิกกี้
จับอะไรพาชีอ่ะ
จับอะไรเนี่ย
มองไม่เห็นเลยครับมองไม่เห็นเลย
ไอ้นิกกี้
อืมกำเป็นบ้องเลย
มึงจะคิดกับกูอย่างนี้ไม่ได้นะนิกกี้
ชอบของดำดำ
เหลือชื่อ
ไอ้นิกกี้โคตรเชี่ยเลย
มันเห็นหรอว่าจับอะไร นิกกี้ไม่เห็นเลย
แล้วดูมือมันกำดิ
โอ้โห
ขอบคุณสี่สิบห้าดาวจากคุณป๊อปอายครับ
รูปร่างกันเทศแล้วว่ารูปที่เขียวตาย แบบแบบแบบอะไร
เสียงยาน เสียงยานนะเพื่อน
พี่แฝกเป็นจีซัสให้หน่อยสิเดี๋ยวให้จีซัสไปถ่าย
จะจำผัก ได้ไหมจำได้ดิเวลาจำไม่ได้น้องเคยเจอผมแล้ว
โอ้ยนะ
ใช่
ไม่มันถ่ายมุมตัวเองก็ได้มันกดตัววีดิ
มันไม่เท่อ่ะ
ใช่มันจะได้เซตเอียงเซตอะไรได้ไงพี่
โอ้โห
วานหน่อย
ไม่ว่าง
วานหน่อยด้วย
แค่มาตกแต่งฉากให้ก็พอแล้ว
กูลงไปแล้วรูปอ่ะ
ไหนอะ
ลงนอก
อ่ะ
หน้าเพจ
อย่างวะเนี่ย
อุ้ยตกใจเลย
ว้าวว้าว
แต่พักรถบึ้มไปฉัน
ระเบิดบอม
นะกูมีควรโอ้โหเฮีย
ไอจีมึงส่งให้กูบ้างดีรูปอ่ะ
เฮ้ยได้อยู่นะ
ส่งให้บ้างส่งให้บ้าง
เฮ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวกูถ่ายก่อน
เออส่งให้บ้างไปลงบ้าง
ทุกคนเซตท่าแล้วถ่ายก่อน
เซตเลยเซตอยู่แต่ไอ้นิกกี้เออไม่จับแล้ว
เราชิบหาย
ปื้มมึงจะนอนอย่างงี้จริงเหรอวะ
เออ
นิกกี้ GoPro ไหมนิกกี้ตอนนี้ยังไม่ได้ GoPro ครับ
จับของเนี่ยผักชีว่ะ
เสร็จ
นิกกี้ไม่ได้จับแล้ว
ไปทำงานก่อน
ไม่เห็น
ไม่มีอะไรหรอกไอ้ผักชี
พี่ ไม่เห็นน้องเพชรน้องเพชรเข้าเข้าไฟอ่ะ น้องเพชรอยู่ในควัน
ขอช่องเจคีช่องเจชื่อว่าซันนี่ครับ สู้ๆเป็นกำลังใจให้เสมอขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกๆคนนะ
รูปแรกอะเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวเลยนะ
ไหนไหนวะเพชร
ซอซอใหญ่ซอใหญ่เราไปทำผมนานมากเลย
แล้วมึงยกมืออีกแล้วเนี่ยมึงชี้นิ้วดิ
มึงคิดดูซอใหญ่ยังไม่มาเลย
เอฟเฟกต์หมด
เสร็จแล้วกูถ่ายเสร็จแล้ว
ยังขาดซ้ออยู่อ่ะ มันก็ยังไม่เสร็จนะ
ขาดซอแล้วก็เดี๋ยวถ่ายรวมไง นี่ไง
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 มาดีๆใช่ไหม
ดิสไหนไว้จี
ขอบคุณสิบดาวจากคุณบาสครับ ตัดจบยังยังไม่ตัดจบครับ เล่นต่อครับ มีช่องนิกกี้นะแต่นิกกี้ไม่โกโปรนะและใช่ครับ
ไม่เห็นไม่ขอจีเลย
ไม่มีอ่ะไม่มีดิสอ่ะ
ใช่ครับวันนี้น่าจะใช้วอลใหม่ครับวันนี้พี่กินเอ็กคูลิเซียไม่ใช่คนละกิน
ไอเพชรส่งดิสมาได้
อุ้ย
เอาแล้วรถน้องล่ะ
ตกใจหมดเลย
มาแล้วนี่มาแล้ว
ไปหารถประชาชนกลับ
แล้วมินยองกับหนูมาลีล่ะ
รอถ่ายรวมไงรอถ่ายรวม
ก่อน
เข้ามาเลยมาทำสายรวมมา
ไปไปถ่ายรวมหนูมาลีมา
มาเลย
มาทุกคนนะมินน่ะฮัลโหล
ไอจีกับจิมมี่มึงขยับบ้านตัวมึงหรือว่าอยู่ที่เดิม
กูเห็นที่เดิม
โอเค
ขาดใครอ่ะ
ขาดพี่ดอยพี่เสียง
ไอ้ดอยเสียงแต่ไม่อยู่ครับ
ไม่
วันนี้ไม่อยู่
เดี๋ยวก็จีซั
ไม่อยู่
อ่าตัดตัดต่อให้หน่อย
ไอโค้ดด้วยตัดต่อไอครบเลย
ส่งไปเรียนยังทำไม่เป็นเลยเรื่องพวกเนี้ย
วีสวยจ้าดาสวยจ้าดาสวยจ้าดา
หาท่าของตัวเองเลย ยิงคมเปล่าโอ้โหคมคมไหมล่ะ
โอ้โคตรขัดกับหัวไอ้สิบปื๊ดเลย
ไออาเข้ามาดิ
แล้วอาล่ะอาเข้ามาดิ
เออแล้วไออาไออา
วิ่งไปเล่นหน่อยไปหนูมารี
มีคนถ่ายแล้วพี่อา
หนูมารีวิ่งไปเล่นหน่อยไป
ก็อาถ่ายรูปไม่ต้องถ่าย
อ้าว
ถ่ายรูปไม่ต้องถ่ายมัน
แต่ไม่อ่านรายกลุ่ม
อะไรวะ
มีว่าอางงอะ
ไออาบอกกูจะเข้าหรือจะออกดีเนี่ย
น่ารักกินโดนัท
โอ้โหครอบครัวใหญ่
ค่ะ
รู้เลย
ครอบครัวใหญ่ครอบครัวใหญ่
นี่ดิเจ้าหนูมารีขยับมาชิดรถดิอ่ามันจะได้มีที่ยืนเพิ่ม
เจ้าหนูมารี
ครอบครัวใหญ่ครอบครัวใหญ่
เอ อนั่นก็เพียบเลยว่ะ
เออไป
ครอบครัวใหญ่ครอบครัวใหญ่
อ้าวคนถ่ายอ่ะ
มีคนถ่ายอยู่ตรงกลางไงไอจีถ่ายอยู่
รอเขาเปลี่ยนสีให้ก่อนแป๊บนึง
เออ
มันจะเห็นเหรอ
เห็นนิลินเห็น
แล้วคือนิลินกินเบอร์เกอร์เหรอหรือโดนัทโดนัท
โดนัท
ใช่ครับ
อีกเดือนหนึ่งเราจะกลับมาเป็นชุด
ทุกทุกอย่างคือต้องขอบคุณนะครับใช่ใช่
เจี๊ยบบอมดีใจมึงแล้วดิ
ดีใจมึงดิ
ไม่ใช่เหรอ
แต่ก่อนจำได้เลย
แต่ก่อนนี่ร้องจะเปลี่ยนอย่างเดียวเลย
ไม่เหมือนตอนเปลี่ยนครั้งแรกเลย
อยากใส่ชุดแบบกระหำน้อยอะไรนั่นน่ะแต่ก่อน
ร้องไห้เลยเมื่อก่อนร้องร้องไห้เลยปรึกษา
ครับได้ครับเปลี่ยนเลยผมด้วยครับ
เปลี่ยนเลยผมเถอะเปลี่ยนเลยผมเถอะ
ร้องไห้เลยเจอเจอเจอนะจับใจตัว เอ พี ซี ไปอ่ะแล้วตอนนี้มารักตัว เอ็น พี ซี
ซ้อมทีมซ้อมทีมอะไร
เจ็ดเคถืออาวุธว่ะ
โอ้โห
จำได้นะครับเปลี่ยนได้ผม
เปลี่ยนได้ผมด้วยครับได้
แต่ก่อนมันจะพูดอีสานนะกับคำน้อยอะแล้วก็ลุงจอน
นะครับ
นะครับเปลี่ยนผมด้วยครับหน้า
จอนเป็นทหารแล้วไอ้เฮีย
ดูละ
สิบสี่คน
หามุมอื่นมา
ไอ้แกไอ้เยอะไอ้เยอะ
ไม่รู้จริงเหรอ
สองสี่
ถ้าอยู่ครบที่สิบเจ็ดคนเลยนะเว้ย
สิบสองสิบสี่เออถ้าอยู่ครบสิบเจ็ดสิบแปดคนน่ะ
นิกกี้หลับไปแล้วมั้งดูจากทรงดูเนี่ยเหมือนหลับอยู่
เออท่าเหมือนหลับจริง
หลับไปแล้วมั้ง
เหมือนตายไปแล้วอ่ะ
ครับครับ
ครับครับ
เอายังถ่ายยัง
เขาไม่เปลี่ยนอากาศให้สักทีอ่ะ
โอเค
ที่เข้ามาทำให้ควิกให้แป๊บ
กูดูดูรูปเหรอ
โหครั้งที่แล้วอ่ะรูปที่พี่เอ็ก
สวยป้า
ถ่ายยังไม่ได้เลย
ให้
สวยเนาะ
ให้นาทีดอกกุหลาบข้างบนอ่ะ
อีธานยังไม่ได้รูปเลย
อบอุ่นสุดๆใช่โคตรอบอุ่นเลย
ครั้งที่แล้วอ่ะ
โคตรอบอุ่น
เออว่ะไอลองเอ็กมันมีอ่ะ
เนี่ยสวยอ่ะม่อนชอบอันนี้มากเลย เจแฟงอีกเหรอ เออเราลืมเราเราลืมตัวโจ๊กของพวกเราไปได้ไงเจแฟงอ่ะ
เออเอ็กรูปครั้งที่แล้วไม่เห็นได้เลย
โอ้ลืมไปแล้ว
ลืมไปแล้วอ๋อ
ไปหาในเครื่องดิ
เดี๋ยวมา
หาเป็นประกาศให้หน่อย
เนี่ยปรับอันนี้ได้พี่
เจแฟงก็หาย
เอาไอ้มีมาถ่ายไหมเอาไอ้มีมาถ่ายทั้งหมดมันเราได้เป็น
เอาให้ครบอ่ะ
เอามาเป็นเอามาให้ครบก่อนละ
เจเป็นเจแฟงให้ก่อนดิ
เป็นเจแฟงไม่ก็โคอ่ะ
เกลียดชิบหายแต่ละคน
เออแอดมินแต่ละคนนี้
เดี๋ยวว่า
มึงก็โดนอีกอ่ะ
โดนด่าแก๊งขยะอีกมึงไอ้เหี้ย
ขยะเปียกด้วยนะไม่ใช่ขยะธรรมดา
กูแค่อาศัยแก๊งเว้ยกูไม่ใช่หัวหน้า
สะดุ้งถึงกูเลยนะ
ลงมายืนข้างล่างนี่
ดีเลยเข้าใช่ไหมเพชร
อะไรกูยืนข้างล่างอ่ะ
ไม่ใช่ข้างๆตรงนี้
ต้องบอกอ่ะพี่
เออ
ไม่มีเจแฟงได้ไงกูมึงไม่เข้ามาเลยอะเจ๊
ไอเพชร
เห็นได้มินเงียบๆแบบนั้นฟาดเรียบแล้วนะ
เรียบร้อย
อะไร
ความรู้สึกเหมือนกำลัง ขึ้นมหนึ่งแล้วต้องย้ายโรงเรียนเลยวะ
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ไม่ได้กินโดนัทเลย
โอเค
อบอุ่นเกินอบอุ่นเกิน
พาไปเปิดแล้วกินได้ไงวะน่ะ
จริง
เออ
ดีแล้ว safe ป้องกันโควิด
อ่าพี่จะบอกอะไร patch นี้นะว่า patch คือเราฟาร์มกันมาหนัก หน่วงมาก ทุกๆคนเลยแบบว่าถือว่า ถึงมีพี่อยู่ไม่มีพี่อยู่เราฟาร์มแบบ ไม่ท้อถอยกันมากอะ สุดยอดนับถือใจมาก
จีตายจริงไหมเนี่ย
แล้วขอบคุณทุกคนมากที่เล่น story นี้ไม่หลุด โอ ซี เลย เก่งมากๆทุกคน
แต่ว่าตอนนี้เจ้าจีตุยอ่ะ
เจ้าจี
ปิดต่อได้โดมาเล
กูปิดข้างล่างกูปิดข้างล่างแล้วกูลืมดู
มึงเรียกหมอมาดิ
เออเรียกหมอมาด่วนเลย
หกเก้าหกเก้าหกเก้าขอปิดตัวหน่อยปื๊ดไอ้ปื๊ด
ดีนะกูกินมาก่อน
ไกลอ่ะ
โอ้ยอบอุ่นสุดๆ
ใครมีบ้าง
อบอุ่นอ่ะ
แรกเลย
หกเก้าครับหกเก้า
ถ่ายเสร็จแล้วไอ้
อบอุ่นมากอ่ะ
หกเก้าครับ
ลงแล้วพี่ แต่เหมือนไอ้ทวิตมันจะรีว่ะ
ถ่ายติดถนนโอ้โหสวยภาพสวย
สวยเกิน
สักพักแม่งมาขายยาแถวนี้เฮีย
ช็อกก็บอกเลยว่าช็อก
จริงๆมุมเรามันได้ด้วยมันต้องติดถังขยะตรงนี้เนี่ย สามสี่ถัง
ไม่เอา
เออมึงก็
ติดทุกรูปเลยเอาจริง
มึงเอาไอ้ซิปปืนถอยหอกก็ดีได้เหี้ยเป็นรูทอนเนี่ย
ไอ้แต่ผมมันหลบอยู่ตรงนี้ก็ได้พี่
ค่อยอุ้มค่อยอุ้มหนูนี่
โอ้สุดอะไรยิ้มใช่อบอุ่นมาก
โอ้ยซิปปืน ว่าจีบีมึงกันนะ
ไม่เปลี่ยนท่ามั่งอ่ะ
ท่าเดียวพอแล้ว
โอ้เสียดายภาพแคดดี้ว่ะ ภาพที่ลงใหม่สวยนะ
เนี่ยคือภาพล่าสุดอะเฟียว
โอ้ยเอาเรื่องว่ะ
ชุด
ใช่พี่ชอบ
ชุดนี้จะใส่ล่าสุดเมื่อชาติต้องการ
ชาติต้องการ
เราจะกลับมารวมกันอีกครั้ง
แต่ว่าในการเล่นชุด ตัวละครชุดนี้มันเราเป็นการที่แบบว่าหนักหน่วงมากปลอมตัวไม่ได้โดนจับแน่นอน ถือว่าทุกคนทำได้สุดยอดมาก
ผมเปลี่ยนผมเปลี่ยนได้สองรอบอะขายยาก็ได้แค่สองรอบนะที่เหลือประกาศจับล้วน
หมดหมดแล้วหมดโควต้า
พวกมึงยังพอเปลี่ยนได้ของกูก็เปลี่ยนได้อะไรเปลี่ยนได้หมวก กับกางเกง
หมวกเต่าทองไงมึงอะ
เออ
เจ้าเพชรสลับที่กันล่ะ
พอจะไม่ใส่ก็ไม่ได้อะเหมือนขาดอะไรไปอะ
เอาแจ็คกี้มาถ่ายรูปไหม
เอาจันทร์อังคารมารวมด้วยไหมอย่างเงี้ย
ใครจะไม่เรียว
คน คนมันจะเยอะมาก
เออมันจะถ่ายพอ
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ก็ให้คนถ่ายให้
รวมกับจันทร์อังคารถ่ายรูปสักรอบไหม
หมอมีบินโตไหม
ไม่เรียว
มีอันเดียว
กินเม็ดคิดไปดิ
เหมือน
เรียกอะไรครับ
นี่ถือไม้สนุกครับ
อ่ะไม่มีแล้วด้วยปินโต
เหมือนไม่
ซื้อต่อหมออ่ะ
รู้สึกอบอุ่นป่ะ เพิ่มไฟเท่าไหร่ได้อบอุ่นเพิ่มขึ้น
ร้อนเลย
ใครจะกินเม็ดหรอ
มีใครจะกินเม็ดคิดไหมอ่ะ
เออใครไหวกินเม็ดคิดสิ
ต้องใส่หมอจะกินนะเม็ดคิด
เฮ้ยปอมก็สวยอยู่นะสวยนะ
เราลองลองยืนเรียงไหมยืนเรียงแล้วนี่ไหม
มีมีน้ำอาหารไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอครับ
เขาบอกจะกินเม็ดคิดไหม
ไปดิ
โอ้ตายแล้ว
ของเล็บบูบรีไม่อยากเอาออกมาถ่ายรูปหรอวะ
ใช่กูก็ไม่อยาก
ไม่เอาไม่เอาดีกว่า
ไม่เอาดีกว่า
แคนดี้อย่างเท่
ไออาเก็บไออาเก็บ
ไม่ไม่เอาดีกว่า
มึงถือปืนเดชี
เออถือปืนแล้วก็ได้อะ กอดอกก่อนกอดอกมันไหนว่าลืมว่ะ
มันมีหลายอย่างนะกอดอกนะ
ปกติกูใช้กอดอกมันไหน
คอสอาร์มสามอ่ะว่ากำลังดีมันไม่มันไม่ดิ้นไม่อะไร
ได้
ไปโรงเรียน
ไม่เห็นปืน
ไอ้เปิด
เออเนี่ยเห็นปืนหน่อยเออ
วังลั่นใส่หัวคนข้างๆที่นิกกี้ตายห่านะ
หมวกหล่นอ่ะ
ไอ้เพชรมึงยืนแบบที่พวกกูยืนดิมึงเห็นไหมว่าเขายืนกันยังไง
ไปฝั่งขวานุ่นนุ่นนุ่นไปเลี้ยงฝั่งขวา
รูปไหนเดี๋ยวให้ดู
นิกกี้ลงไปนิกกี้ลงไปนิกกี้ลงไปให้มันเลี้ยง
ครับลงลง
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมอ่ะสามเหลี่ยม
ไอ้เปิดเอาลงมา
โรงเรียนมึงเขาสอนลูกเสือไหมกูถามหน่อย
น้องเพชรเอามือลง
ไอ้นิกกี้ไอ้ฝั่งเรานิ่งฝั่งซ้ายนิ่งจิมมี่ขึ้นมานิดนึง
ก็หวานจัง
พอพอ
นี่อะไรเนี่ยวงลี
พอพอ
ไอชีไม่ต้อง
แคนดี้ออกซ้ายหน่อย
ไอชีไม่ต้องไอ้กอดอกก็ได้มึงอะ
เหรอถือปืนเฉยๆนะ
ไอ้นิกกี้เหยียบเข้ามาหน่อยดิ
เดี๋ยวมันจะลั่นใส่หัวไอ้นิกกี้
เข้าหา
ไม่ลั่นหรอ
ถือปืนเฉยๆไม่ที่
มินยอนออกซ้ายหน่อย
เออถือเฉยๆไม่เท่ต้องกอดอก
นั่นแหละ ไม่ไม่อยู่หลังแคนดี้ดิมินยอน
ตั้งแต่
มันแค่เกมแต่เขาแค่เปลี่ยนชุดแต่ละเออใช่ครับเราใช่ป่ะเราผูกพันเราผูกพันกับตัวมันใช่
ผมก็ยังคงชุดนี้ตลอด
ผมอยาก ที่กูอยากเห็นคืออยากเห็นนะ
จิมมี่จิมมี่เหยียบลงมาดิมึงห่างความเกิน
เออเห็นแล้วมันเห็นแล้วดีแล้วจิมมี่อ่ะ
มามา
เดี๋ยว
สวย
สักพักปลาไฟ
นั่นเด็กกูช็อกเลยนะ
แตกทั้งวง
กูว่าแล้ว
โอ้ย
กูว่าแล้ว
เฮียกูว่าแล้ว
กูว่าแล้ว
อย่างมักเลยว่ะ
ไอ้สัตว์อย่างชอบ
ชอบเลย
ชอบเลย
เอามันหนักๆดิ
แค่ที่ว่าเอาเขามาร่วมถ่ายรูป
เออเขามาร่วมใต้ตีน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แต่อยู่ใต้ตีนนะ
เอาไปไกล
ๆกูว่าแล้วแล้วพวกมึงก็ไม่หลบกันนะ
กูก็ไอจีหลบแล้วยังโดนเลยมึงดูดิ
กูไม่ได้หลบกูไม่เห็น
กูไม่เห็น
ไม่เห็นตะกี้
เพราะกูมัวแต่มองถ่ายตรงนี้
เออ
ไม่ได้หลบนึกว่าหมอมา
กูช็อกเลย
ผมคิดแล้วนะว่าถ้าเราถ่ายรูปกันอยู่ตรงนี้นานๆเดี๋ยวจะมีคนมาปาไฟ
แขนแขน
แต่ผม ไม่คิดว่าจะมาจริง